กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวพรฤดีวุฒิปัญญารัตนกุล ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายค่าตอบแทนและประโยชน์เกื้อกูลกรมบัญชีกลางค่ะ ขอสงวนความเห็นในร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่พศ มาตรา 3 ซึ่งเป็นการเพิ่มเติมร่างมาตรา 4/1 ดังนี้ค่ะ ในลำดับแรกค่ะ ขออนุญาตกราบเรียนที่ประชุมที่ให้ทราบเกี่ยวกับที่มาของการจ้างเหมาบริการลูกจ้างในภาคราชการก่อนค่ะ การจ้างเหมาบริการลูกจ้างเนี่ยมีที่มาจากการปรับมาตรการปรับขนาดกำลังคนภาครัฐในช่วงปีพ.ศ. 2541 โดยเป็นการยุบเลิกตำแหน่งลูกจ้างประจำหมวดแรงงาน และได้นำการจ้างเหมาบริการมาใช้ในระบบราชการ โดยไม่ประสงค์จะเพิ่มจำนวนบุคลากรภาครัฐแต่อย่างใดค่ะ ดังนั้นการจ้างเหมาลูกจ้างบริการในภาครัฐเนี่ยจึงเป็นการจ้างจากงบดำเนินงานค่ะ ซึ่งแตกต่างจากการจ้างของบุคลากรประเภทอื่น ซึ่งเป็นการจ้างจากงบบุคลากรค่ะ วิธีการจ้างจึงต้องถือปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 ค่ะ ทั้งนี้การจ้างเหมาบริการอยู่ในนิยามคำว่างานบริการ ซึ่งตามบทนิยามเนี่ยจะไม่หมายความรวมถึงการจ้างลูกจ้างของหน่วยงานของรัฐ และการจ้างแรงงานตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ดังนั้นการจ้างเหมาบริการตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ จึงไม่สามารถจ้างลูกจ้างเหมาบริการที่มีลักษณะเป็นการจ้างแรงงานได้ค่ะ ซึ่งหลักการนี้ได้กำหนดไว้อย่างชัดเจนในหลักเกณฑ์การจ้างเอกชนดำเนินงาน ซึ่งจะเรียกว่าหลักเกณฑ์จ้างเหมา บริการค่ะ ตามหนังสือกระทรวงการคลังด่วนมากที่กค 0406.4/ว67 ลงวันที่ 14 กรกฎาคม 2553 โดยหลักเกณฑ์ดังกล่าวได้กำหนดให้การจ้างเอกชนดำเนินงาน มีลักษณะมุ่งผลสำเร็จของงานที่ว่าจ้าง ภายในระยะเวลาที่กำหนดตามข้อตกลงการจ้าง หรือสัญญาการจ้างเท่านั้น โดยส่วนราชการผู้ว่าจ้างจะไม่มีอำนาจควบคุมบังคับบัญชา ดังนั้นผู้รับจ้างเหมาบริการจึงมีฐานะเป็นผู้รับจ้างทำของตามข้อตกลงการจ้าง หรือตามสัญญาการจ้าง โดยไม่ถือเป็นบุคลากรของรัฐที่จะมีสิทธิ์ได้รับสิทธิประโยชน์ สวัสดิการที่พึงได้รับจากทางราชการ เช่นเดียวกับข้าราชการ ลูกจ้างของส่วนราชการ หรือบุคลากรอื่นของรัฐ แต่มีฐานะเป็นเพียงผู้รับจ้างทำของ จึงไม่มีนิติสัมพันธ์กับรัฐ ในฐานะนายจ้างลูกจ้างกับส่วนราชการ ส่วนราชการผู้ว่าจ้างจึงไม่อยู่ในบังคับที่ต้องนำส่งเงินสมทบ ในส่วนผู้ว่าจ้างเข้ากองทุนประกันสังคม แต่เมื่อพิจารณาการจ้างเหมาบริการที่อยู่ในบังคับของร่างมาตรา 4/1 ดังกล่าวจะเห็นได้ว่าเป็นการจ้างที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด และบทบัญญัติในร่างมาตรา 4/1 ดังกล่าวก็มิได้เป็นฐานอำนาจให้สามารถจ้างลูกจ้างเหมาบริการในลักษณะการจ้างแรงงานแต่เป็นเพียงการกำหนดให้ได้รับสิทธิประโยชน์บางประการคือได้รับค่าตอบแทนการทำงานมีวันหยุดประจำสัปดาห์วันหยุดตามประเพณีวันหยุดพักผ่อนประจำปีวันลาป่วยวันลาคลอดวันและเวลาทำงานและเวลาพักไม่น้อยกว่าตามสิทธิที่กำหนดไว้ในกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานเท่านั้น ประกอบกับตามหลักเกณฑ์การจ้างเอกชนดำเนินงานได้กำหนดให้หัวหน้าส่วนราชการหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ควบคุมการจ้างเอกชนดำเนินงานให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดซึ่งหากมีการปฏิบัติไม่ถูกต้องและทางราชการได้รับความเสียหายให้ดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่โดยเร็ว ซึ่งการจ้างเหมาบริการโดยส่วนราชการในฐานะผู้ว่าจ้างใช้อำนาจบังคับบัญชาเป็นการปฏิบัติที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดซึ่งหากมีการฟ้องร้องกันตามร่างมาตรา 4/1 วรรค 2และศาลแรงงานได้พิพากษาให้ส่วนราชการต้องชำระค่าเสียหายให้แก่ลูกจ้างแล้วกรณีนี้อาจจะถือว่าเกิดความเสียหายและต้องดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่สำหรับวิธีการแก้ปัญหาการได้รับสิทธิประโยชน์ของลูกจ้างเหมาบริการนั้นเห็นว่าเนื่องจากระบบการจ้างงานในภาคราชการจำแนกบุคลากรภาครัฐออกเป็น 4 กลุ่มใหญ่ๆได้แก่ 1. ข้าราชการ 2. ลูกจ้างประจำ 3. พนักงานราชการและ 4 ลูกจ้างชั่วคราวซึ่งบุคลากรภาครัฐในแต่ละประเภทจะมีกฎหมายและระเบียบที่กำหนดวิธีการสรรหาและสิทธิประโยชน์ไว้เป็นการเฉพาะตัวแล้วการแก้ปัญหาให้ลูกจ้างเหมาบริการได้รับสิทธิประโยชน์จากการจ้างแรงงานจึงควรแก้ปัญหาที่ต้นทาง กล่าวคือควรจะจ้างลูกจ้างดังกล่าวให้ถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบของบุคลากรภาครัฐในแต่ละประเภทโดยส่วนราชการควรจะต้องมีการวิเคราะห์กรอบอัตรากำลังที่จำเป็นต้องใช้ในการปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานซึ่งในกรณีที่มีความจำเป็นให้ขอรับจัดสรรกรอบลูกจ้างชั่วคราวหรือพนักงานราชการจากองค์กรกลางบริหารงานบุคคลซึ่งวิธีการนี้จะทำให้บุคลากรดังกล่าวได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายและระเบียบรวมทั้งยังสามารถขอรับจัดสรรงบประมาณตามกรอบอัตรากำลังที่ได้รับซึ่งจะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืนมากกว่าการนำมากำหนดไว้ในร่างมาตรา 4/1 และสุดท้ายขอเรียนข้อห่วงกังวลในกรณีที่ร่างมาตรา 4/1 จะมีผลใช้บังคับในอนาคตดังนี้ 1. เนื่องจากส่วนราชการไม่ได้มีการตั้งงบประมาณไว้รองรับในการจ่ายค่าตอบแทนตามที่ร่างมาตรา 4/1 กำหนดไว้ ส่วนราชการจึงอาจจำเป็นต้องแจกจ่ายงบประมาณในการดำเนินภารกิจในส่วนอื่น มาใช้สำหรับการจ่ายค่าตอบแทนให้แก่ลูกจ้างเหมาบริการ ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการดำเนินการตามภารกิจปกติได้ และในกรณีที่ส่วนราชการไม่ได้รับจัดสรรงบประมาณในการจ้างลูกจ้างที่เพียงพอ ก็อาจจะต้องถูกเลิกจ้างในที่สุด 2. การจ้างงานภาคราชการจะเกิดความเหลื่อมล้ำ เนื่องจากกลุ่มลูกจ้างเหมาบริการ จะได้รับค่าตอบแทนวันหยุดวันลาตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงาน ซึ่งจะแตกต่างจากบุคลากรภาครัฐกลุ่มอื่น ซึ่งไม่อยู่ภายใต้กฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงาน ด้วยเหตุผลตามที่ได้กล่าวมาทั้งหมดข้างต้นค่ะ จึงขอสงวนความเห็นให้ตัดร่างมาตรา 3 ออกทั้งมาตราค่ะ
ครับท่านต่อไป